สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bella Yoga and Journey นะคะ วันนี้ Bella มี yogaflow ที่จะเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้ดีขึ้น และก็แข็งแรงขึ้นค่ะ โดยที่จะเน้นฝึกนวดบริเวณช่องท้อง และก็ทำให้ระบบย่อยอาหารของเราดีขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าจะต้องฝึกบ่อยๆนะคะ เบลล่าเลยแบ่งเป็น อี พี นะคะ คลิปนี้ก็เป็น อี พี หนึ่ง ตอนนี้ทุกคนกำลังตระหนักกับการระบาดรอบสองของโควิด สิบเก้า นะคะ การเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันจึงเหมาะกับทุกคนมากๆ ในที่นี้ก็มีสองแบบนะคะ คือทางกายและก็ทางใจค่ะ แทบจะทุกคนนะคะทราบอยู่แล้วว่า ถ้าเราอยากจะเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย เราก็จะต้องไม่เครียด เพราะว่าความเครียดเนี่ยจะส่งผลในการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งจะทำให้กดภูมิคุ้มกันของเรา เราควรจะนอนหลับให้เพียงพอ ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ เน้นผักใบเขียวผลไม้และแร่ธาตุต่างๆ เพื่อเพิ่มเม็ดเลือดขาว แล้วก็ควรจะลดหรือว่างดบุหรี่ แล้วก็พวกแอลต่างๆนะคะ แอลกอฮอล์ เราควรจะดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย แปด แก้วขึ้นไป ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ข้อนี้สำคัญมากๆในช่วงโควิดนะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะเข้าเรื่องว่าการฝึกโยคะตอบโจทย์ทั้งทางกายและก็ทางใจนะคะ เรามาฝึกโยคะกันนะคะ ยิ่งตอนที่เราก้มเราบิดตัวในท่าต่างๆ มันจะช่วยนวดอวัยวะในช่องท้อง ในช่องท้องของเราเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของต่อมน้ำเหลือง จึงทำให้เสริมสร้างภูมิต้านทานยิ่งขึ้น และก็การหายใจในโยคะนะคะ จะช่วยให้ปอดของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับ yogaflow อี พี หนึ่ง นะคะ เบลล่าก็พาทุกคนมาที่ Viewpoint ของเกาะพีพีนะคะ ซึ่งสวยงามน่ามาเที่ยวมากๆเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปฝึก Yoga Workout for boosting immune system and preventing covid nineteen กันค่ะ โยคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นโยคะสำหรับเสริมภูมิต้านทานร่างกายนะคะ ไปฝึกกันเลยค่ะ
ทุกๆคนคะ ฝึกกับเบลล่าไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงกลางๆคลิปจะมีน้องเหมียวสีดำมาฝึกเป็นเพื่อนค่ะ ก่อนอื่นเลย นามัสเต ทุกคนนะคะ ท่าแรกนะคะ ขอให้ทุกคนไปยืนบนด้านหน้าของเสื่อของเราเลยค่ะ เท้าห่างกันเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆ release ผ่อนคลายไหล่ หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ประนมมือติดกัน หายใจออกค่อยๆ สวอนได้หรือเอามือทั้งสองข้างลง ฝ่ามือแตะไปที่เสื่อนะคะ ค่อยๆสลับปลายเท้าแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ขาด้านหลังของเรา แฮมสตริงของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ผ่อนคลายในส่วนของศีรษะลำคอ คราวนี้ค่ะ หายใจเข้านะคะ ย่อเข่าด้านซ้าย แล้วก็ค่อยๆเอามือขวานะคะ ชี้ขึ้นไปข้างบน แหงนหน้ามองมือด้านขวาของเราค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เราโฟกัสที่การหายใจ ถ้าใครทำได้นะคะ เอามือไปแตะไว้ที่หน้าขาด้านซ้ายค่ะ ถ้าไม่ได้ก็เอาชี้ขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ เน้นที่ลมหายใจนะคะ เพื่อปอดของเราจะได้แข็งแรง โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ หายใจออกค่อยๆเอามือลง เราสลับไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ หายใจเข้าค่อยๆเอามือด้านซ้าย ชี้ขึ้นไปเหนือศีรษะนะคะ แล้วก็มองไปที่มือหรือว่ามองไปที่ท้องฟ้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก ถ้าทำได้อีกข้างหนึ่งก็เอามือไปแตะไว้ที่หน้าขาด้านขวานะคะ มันจะทำให้เราเปิดไหล่ยืดอกมากยิ่งขึ้นค่ะ โฟกัสที่ลมหายใจของเราค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆเอามือวางกลับมาข้างหน้าเสื่อที่เดิม หายใจเข้าสไลด์มือมาที่หน้าแข้ง มองไปข้างหน้าหลังตรง หายใจออกนะคะ เอามือวางไว้ที่เสื่อแล้วก็ ยืดเท้าไปทั้งสองข้างนะคะ ด้านซ้ายด้านขวา หายใจเข้า หายใจออก เอาเข่าลงไป สไลด์หน้าอก หายใจเข้านะคะ ท่าสุนัขเงยหน้านะคะ หรือว่า upward facing dog ค่ะ มือทั้งสองข้างนะคะ ตึงๆ แขนตึงๆ หายใจออกค่ะ กลับมาที่สุนัขก้มหน้า หรือว่า downward facing dog นะคะ ศีรษะต่ำกว่าหัวใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายศีรษะ มองไปที่ปลายเท้าหรือว่าเข่านะคะ ค่อยๆ paddle paddle หรือว่ายกส้นเท้า สลับกันขวาซ้าย ขวาซ้ายไปเรื่อยๆ และก็ไม่ลืมที่จะหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเดินเท้าทั้งสองข้างนะคะ สลับสลับกันมาข้างหน้าเสื่อ หายใจเข้ายืดหน้าอกนะคะ หลังตรงหายใจออกค่ะ standing forward fold นะคะ หน้าผากแตะไปที่เข่าของเรา หายใจเข้านะคะ คราวนี้ค่อยๆเอามือทั้งสองข้างจับไว้ที่ศอกนะคะ ลองพยักหน้าค่ะ say yes ค่ะ yes ค่ะ yes หายใจเข้านะคะ เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ no ค่ะ no ไม่เอาค่ะ เราจะต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราไม่เอาสุขภาพแย่ๆค่ะ say yes say no แล้วนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยืด แขนยืดขาทั้งสองข้าง flat back หายใจออก standing forward fold หน้าผากของเราแตะไปที่หน้าแข้งหรือเข่านะคะ และถ้าใครเอามือทั้งสองข้างมาไว้ที่ส้นเท้าได้ มันจะยิ่งทำให้เรานะคะ มีความยืดหยุ่นที่แฮมสตริงมากขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวยกแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ มองไปที่ท้องฟ้าสวยๆ หายใจออกมือทั้งสองข้างมาประนมมือไว้ที่หน้าอกของเราค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย เอาความตึงเครียดทั้งหลายออกไป อีกครั้งค่ะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ standing forward fold หน้าผากแตะไปที่หน้าแข้งนะคะ หายใจเข้ายืดตัวยืดหน้าอกหลังตรง หายใจออกเท้าซ้ายแตะไปข้างหลัง เท้าขวาแตะไปข้างหลัง ทำจตุรังคะหนึ่งรอบนะคะ ให้ศอกของเราหุบเข้าข้างใน หายใจเข้าเป็น upward facing dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ หลังตรงๆนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ ให้ไหล่อยู่ห่างจากใบหู ค้างท่านี้ไว้ แต่ไม่กลั้นลมหายใจเด็ดขาดค่ะ พยายามหายใจเข้าหายใจออกทุกครั้ง หายใจเข้าค่ะ เดินเท้าทั้งสองข้างมาข้างหน้า standing forward fold หายใจออกนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ หน้าผากแตะไปที่หน้าแข้งของเรา หายใจเข้ายืดลำตัวยืดแขนทั้งสองข้างมองขึ้นไปเหนือศีรษะประนมมือไว้ แล้วก็ค่อยๆเอามือทั้งสองข้างลดลงที่ heart center หรือว่าที่ระหว่างอก หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้างขึ้นอีกครั้ง หายใจออกพับลำตัวลงค่ะ หน้าผากทั้งสองข้างแตะเข่า หายใจเข้ายืดลำตัวหลังตรง คราวนี้นะคะ เอาเท้าขวานะคะ ไปด้านหลัง แล้วก็เอาเข่าขวาแตะที่เสื่อค่ะ เราสไลด์เข่าขวาไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ไม่ให้เข่าซ้ายเลยปลายเท้า
หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกมาที่ท่า Half Split Pose ค่ะ อัตราหนุมานาสนะ หายใจเข้ากลับมาที่ท่า Low Lunge อาจาเนยาสนะ หายใจออก Half Split หายใจเข้า Low Lunge หายใจออก Half Split Pose และถ้าเรากระดกส้นเท้าขึ้นได้นะคะ คราวนี้เรามาค้างไว้ที่ท่า Half Split Pose ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ท่านี้จะช่วยยืดสะโพกค่ะ ด้านหลังน่อง แล้วก็หลังล่างนะคะ ช่วยลดอาการปวดของสะโพก แล้วก็ให้พยายามรักษาตำแหน่งของช่วงขาแล้วก็สะโพกไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยืดกลับมาที่ท่า low lunge นะคะ และก็คราวนี้นะคะ หายใจเข้าค่ะ เอามือทั้งสองข้างวางไว้ที่เข่าด้านซ้าย ยืดลำตัวขึ้น หายใจออก หายใจเข้าค่ะ เอามือด้านขวาจับที่น่องด้านขวา แล้วก็หายใจเข้า ค่อยๆยืดมือซ้ายขึ้นนะคะ มองขึ้นไปที่ปลายมือด้านซ้าย หรือมองไปที่ท้องฟ้า โฟกัสที่ลมหายใจของเรา หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆกลับมาวางมือทั้งสองข้างไว้ที่เข่าด้านซ้ายค่ะ
เราจะได้ความยืดหยุ่นของร่างกายนะคะ คราวนี้ค่ะ เรามาทำมือแบบ twist กันนะคะ ท่า low lunge twisted pose ค่ะ ท่านี้จะช่วยระบบไหลเวียนของร่างกาย ระบบย่อย digestion ของร่างกาย แล้วก็ช่วยเพิ่ม metabolism ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก คราวนี้หายใจเข้าค่ะ พยายามทรงตัวมาที่ท่า high lunge แบบ twisted pose นะคะ ท่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้เรามี flexibility แล้วก็ mobility เพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกแม้เราจะค้างท่าไหนไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย relax หายใจเข้า หายใจออกเอามือทั้งสองข้างวางไว้ที่เสื่อค่ะ แล้วก็คราวนี้นะคะ ขยับเท้าด้านขวามาข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ วางไว้ เก้าสิบ องศา หายใจเข้ายืดแขน ทำหลังตรงๆ หายใจออกค่ะ เรามาค้างไว้ที่ท่า Pyramid Pose นะคะ พยายามที่จะให้หน้าผากของเราเนี่ยไปแตะไว้ที่หน้าแข้งของเรานะคะ ท่านี้จะช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง แฮมสตริงเนี่ยยืดมากๆเลยนะคะ เราไม่ควรจะกางขาก้าวมากเกินไปด้วยนะคะ คราวนี้หายใจเข้าเดินมือมาข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะยกเท้าขวาขึ้นค่ะ แล้วก็คราวนี้ค่ะ ทรงตัวของเราให้ดีค่ะ เอาเท้าขวาของเรามางอไว้ที่ข้างหน้าของเราเลยนะคะ จับเข่าไว้นะคะ จับเข่าด้านขวา ค่อยๆหมุน ข้อเท้าไปด้านขวาด้านซ้าย หมุนเท่าที่เราต้องการนะคะ สร้างความยืดหยุ่น อาจจะสักประมาณ ห้า ครั้ง หายใจเข้าค่ะ ยกมือขวาแล้วก็ค่อยๆ twist บิดไปด้านหลังนะคะ มองไปที่มือด้านขวาของเรา โดยที่มือด้านซ้ายยังจับเข่าไว้นะคะ ทรงตัวไว้ให้ดี เท้าซ้ายของเรายืดยืนไว้เยอะๆ standing ไว้เลยนะคะ หรือว่าขาที่เรายืนนะคะ grounded แตะไปที่เสื่อนะคะ ให้มันมั่นคงแข็งแรงค่ะ งอเข่ายืดไปตรงนี้สักครู่นะคะ เพื่อที่จะให้เราโฟกัสที่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกของเรานะคะ คราวนี้ค่อยๆวางเท้าขวาแตะกลับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็หายใจเข้ายืด ยืดแขนทั้งสองข้างมาที่ท่า <laughs> High Lunge นะคะ แต่ว่าตอนนี้จะไม่ edit นะคะ เพราะว่าเห็นน้องเหมียวมาแล้วค่ะทุกคน Welcome น้องเหมียวสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ จริงๆตอนนี้จะ edit เพราะว่าจะบอกว่าด้านหลังฉากเนี่ยมีคนคอยเชียร์เยอะมากนะคะ มาค่ะเรามาทำท่า High Lunge กันนะคะ ท่านี้นะคะจะทำให้ระบบแกนกลางของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ช่วยการทรงตัวมากขึ้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออกมือทั้งสองข้างวางไว้ที่เสื่อค่ะ แล้วก็ค่อยๆเอาเท้าซ้ายนะคะ แตะขึ้นไปข้างบน ทำจตุรังคะหนึ่งรอบแบบแข็งแรงเลยนะคะ ทุกคนฝึกไปพร้อมกันเลยนะคะ คราวนี้หายใจเข้า ค่อยๆยืดหน้าอกไปที่ upward facing dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ ทุกคนคะน้องเหมียวเนี่ยมาเป็นเพื่อนเบลล่าตลอดนะคะ ก็ใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ฝึกไปกับสัตว์เลี้ยงของเราที่บ้านได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแมวของที่ Viewpoint ที่นี่เลยนะคะ น้องเหมียวดู enjoy มากเลยค่ะ เอาละค่ะ โฟกัสที่ลมหายใจของเราไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้ค่ะ จัมไปข้างหน้านะคะ หายใจเข้ายืดร่างกาย flat back นะคะ หลังตรง หายใจออก standing forward bend แล้วก็หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ มองขึ้นไป หายใจออกเอามือมาประนมไว้ตรงกลางระหว่างอกค่ะ น้องเหมียวมา take over เสื่อแล้วค่ะ หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเอามือทั้งสองข้างวางลงที่เสื่อ หน้าผากแตะไปที่หน้าแข้ง หายใจเข้า หลังตรง flat back หายใจออกค่ะ ค่อยๆจ้ำนะคะ คราวนี้ไปข้างหลังค่ะ จตุรังคะหนึ่งรอบ <laughs> น้องเหมียวนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวขึ้นไปข้างบนเป็นแบบ upward facing dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ น้องเหมียวอยากมาเล่นด้วยนะคะ คงมองอยู่นานแล้วนะคะ พร้อมกับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่อยู่ด้านหลังวิดีโอนะคะ คอยเชียร์เบลล่า แล้วก็ดูชมน้องเหมียวอยู่ตลอดนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้จำไปข้างหน้านะคะ หายใจเข้าหลังตรง หายใจออก standing forward fold ถ้าใครเอามือแตะไปที่ส้นเท้าด้านหลังได้นะคะ มันจะยิ่งทำให้เรายืดในส่วนของ hamstring มากขึ้น หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวไปข้างหน้าอีกครั้ง หายใจออก หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้าง แล้วก็มือประนมไว้ที่ระหว่างอกของเราค่ะ เราเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะคะ ทำอีกข้างหนึ่งแล้วด้านขวา คราวนี้เรามาทำข้างซ้ายนะคะ มันจะได้ balance กันนะคะ ทั้งด้านขวาและซ้าย หายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ มือทั้งสองข้างวางลง เท้าซ้ายแตะไปที่ข้างหลังนะคะ สไลด์ไปด้านหลังแล้วก็เข่าวางไว้ที่เสื่อ เข่าด้านขวาไม่เลยปลายเท้านะคะ มาที่ท่า low lunge ค่ะ อาจารยาสนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกกลับมาที่อัตราฮานุมานาสนะค่ะ กระดกเท้าได้ก็กระดกนะคะ จะได้ยืดในส่วนของ hamstring มากขึ้น หายใจเข้า low lunge หายใจออก half split อัตราฮานุมานาสนะ หายใจเข้าแบบ flow กันเลยนะคะ หายใจออก คราวนี้นะคะ เราจะค้างท่านี้ไว้ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ใครเอาหน้าผากแตะไว้ที่หน้าแข้งได้ ลองพยายามดูนะคะ ใครไม่ได้ไม่เป็นไรเลยนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ น้องเหมียวจะรีแลกซ์มากไปแล้วนะคะ นอนลงไปที่เสื่อกับเบลล่าเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ตามสบายค่ะ ทางบ้านนะคะ อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกโฟกัสที่ลมหายใจตลอด หายใจเข้าค่ะ ยืดกลับมาที่เดิม มาที่ท่า low lunge นะคะ หายใจออก หายใจเข้าค่ะ วางมือทั้งสองข้างไว้ที่เข่าด้านขวา ยืดลำตัวนะคะ ยืดควอดไตรเซปหรือขาด้านหน้า หายใจเข้าค่ะ หายใจออก คราวนี้หายใจเข้ายืดแขนด้านขวามองขึ้นไปที่ท้องฟ้านะคะ โดยที่มือด้านซ้ายของเราแตะไปที่น่องด้านซ้ายนะคะ มันจะช่วยเปิดสะโพกมากเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ เอามือกลับมาที่เสื่อ มาตั้งไว้ที่ท่า low lunge นะคะ คราวนี้เรามาทำท่า low lunge twisted pose นะคะ เสริมภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะ เพิ่มระบบการย่อยหรือว่า digestion ของเรามากขึ้นนะคะ ท่านี้นะคะ ถ้าทำไปเรื่อยๆ หายใจเข้าหายใจออกดีๆ มันจะเบิร์นมากเลยนะคะ ร้อนทั้งร่างกายเลยค่ะ หายใจเข้าหายใจออก คราวนี้ค่ะ ยกส้นเท้าขึ้นนะคะ จิกปลายเท้าไปที่ท่า High Lunge Twisted Pose ค่ะ ค้างท่านี้ไว้ ไม่กลั้นลมหายใจเด็ดขาดค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ คราวนี้เอามือทั้งสองข้างวางไว้ที่เสื่อ แล้วก็ค่อยๆขยับเท้าซ้ายมาข้างหน้านะคะ แล้วก็กางไป เก้าสิบ องศา คราวนี้เรามาทำท่าพีระมิดโพสนะคะ ขาทั้งสองข้างไม่กางกว้างเกินไปนะคะ พยายามให้ทั้งสองข้างสมดุลกัน หน้าผากแตะไปที่หน้าแข้งค่ะ หายใจเข้าค่ะ คราวนี้ยืดลำตัวนะคะ เอามือทั้งสองข้าง ค่อยๆเอื้อมไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ยกเท้าซ้าย แล้วก็คราวนี้นะคะ ค่อยๆงอเข่าซ้าย แล้วก็เอามือทั้งสองข้างแตะไว้จับไว้ที่เข่านะคะ ค่อยๆหมุน circle ไปด้านขวา อาจจะสักห้าครั้งตามจังหวะของเรา แล้วก็อย่าลืมหมุนกลับนะคะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อข้อเท้า แล้วก็คราวนี้นะคะ เอามือด้านขวาจับเข่ากอดเข่าไว้ ด้านซ้ายหายใจเข้าเปิดไปด้านหลังค่ะ มองไปที่ปลายนิ้วมือด้านซ้าย บิดทวิสต์ที่หน้าท้องของเรานะคะ เพิ่มการนวดที่อวัยวะภายในช่องท้อง หายใจเข้ากลับมาจับไว้ทั้งสองข้าง มือจับไว้ทั้งสองข้าง คราวนี้กลับไปที่ท่า High Lunge ค่ะ อารานาสนะ ยืดมือยืดแขนทั้งสองข้างไปข้างบนนะคะ จะด้วยจะช่วยทำให้พวกสะบักแล้วก็พวกไหล่ยืดขึ้นนะคะ จะช่วยผ่อนคลาย คราวนี้ค่ะ เรากลับไปที่ท่าสุนัขก้ม upward facing dog คราวนี้นะคะก็ชิปมาข้างหน้า เป็นการทำให้ข้อต่อทั้งหมดนะคะ ยืดหยุ่นนะคะ หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็คราวนี้จ้ำมาข้างหน้าไม่โดนน้องเหมียวแน่นอนค่ะ น้องเหมียวยังสบายดี หายใจเข้า halfway flat back หายใจออกค่ะ standing forward fold นะคะ หน้าผากของเราแตะไปที่หน้าแข้งของเรา หายใจเข้ามือทั้งสองข้างแตะไปที่เสื่อ halfway flat back อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ค่อยๆยืดแขนไปข้างบนเหนือศีรษะ หายใจออกมือมาพนมไว้ค่ะ น้องเหมียวนี่คือมีความสุขมากนะคะตอนนี้ หายใจเข้า ยืดแขนทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ <laughs> น้องเหมียวอยากเล่น อยากโยคะค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้า halfway flat back คราวนี้นะคะ หายใจออกค่ะ เรามาทำท่า high plank กันนะคะ เพื่อที่จะลงเป็นจตุรังกาค่ะ หนึ่งรอบนะคะ ฝึกความแข็งแรงของทั้งแขนไหล่และก็ร่างกาย หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เราใช้โอกาสนี้พักก็ได้นะคะ หายใจเข้าค่อยๆจำมาข้างหน้าแล้วก็นั่งค่ะ น้องเหมียวยังพักผ่อนอยู่นะคะ คราวนี้ค่ะ เรากลับดูเสื่อของเรานะคะ เรามานั่งเอาสะโพกนะคะ seated bone แตะไปที่เสื่อทั้งสองข้าง แล้วก็ยกเท้าขวาเท้าซ้ายขึ้นนะคะ มาที่ท่า boat pose หรือนาวาสนะค่ะ ฝึกกล้ามท้องแล้วก็การกางลำตัวนะคะ อยู่ท่านี้ค้างไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ค้างไว้เท่าที่เราไหวนะคะ แล้วก็ไม่กลั้นหายใจค่ะ คราวนี้ค่ะ เอานิ้วโป้งนะคะ แตะไว้ แล้วก็ทำ twist test นะคะ ก็คือ twist ไปด้านขวา ด้านซ้าย ขวา ซ้าย หายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆค่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ กลับมาตรงกลางนะคะ อันนี้นะคะ พวกจะบริหารหน้าท้องเนี่ย เราทำเท่าที่เราไหวนะคะ หายใจเข้าค่ะ คราวนี้นะคะ ผ่อนคลายในส่วนของสปายนะคะ หายใจเข้ายืดสปายกระดูกสันหลัง หายใจออกหน้าผากวางไว้ที่เข่า หายใจเข้าค่ะเงยหน้ายืดสปายกระดูกด้านหลัง หายใจออกแตะหน้าผากไว้ที่เข่าผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าอีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจออกเอาหน้าผากของเราแตะไปที่ส่วนของเข่านะคะ เราจะได้รู้สึกผ่อนคลาย คราวนี้นะคะ เราไปที่ท่านอนนะคะ นอนลงไปที่หลังของเราเลยนะคะ จะนอนพร้อมน้องเหมียวนะคะ นอนเป็นเพื่อนน้องเหมียวเลย ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ ตัวสีดำน่ารักมากๆนะคะ คราวนี้ค่ะผ่อนคลายสปายหรือกระดูกสันหลังนะคะ โดยการที่ยกเข่าทั้งสองข้างนะคะ กอดเข่าของเราไว้ hug your knees รักเข่าของเราไว้ค่ะ รักมันโดยการที่กอดรัดไว้ แล้วก็อย่าลืมที่จะเอาสปายหรือกระดูกสันหลังทั้งหลังของเรานะคะ โดยเฉพาะหลังด้านล่างแตะไปที่เสื่อ คราวนี้ค่ะ ทำท่า Wind Releasing Pose นะคะ เอาเท้าซ้ายวางลงกอดไว้ที่เข่าด้านขวานะคะ พยายามไม่ให้กดกระดูกซี่โครงของเรานะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกคราวนี้เรามาทำ spinal twist กันนะคะ ท่านี้จะรู้สึกฟินที่กระดูกสันหลังของเรามากๆ เข่าขวาของเรานะคะ แตะไปที่เสื่อหรือว่าไม่ต้องแตะก็ได้ แต่ที่สำคัญนะคะ กางมือและให้ไหล่แตะที่เสื่อของเราไว้นะคะ ท่านี้จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้านหลังเอวได้เป็นอย่างดีค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าค่ะ เอาเข่ายกกลับมากอดไว้อีกหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่ากอดไว้เท่าที่เราต้องการนะคะ หายใจเข้าหายใจออก เอาขาขวาวางลง คราวนี้สลับค่ะ ยกเข่าด้านซ้าย กอดเข่าด้านซ้ายนะคะ พยายามไม่ให้กดทับกระดูกซี่โครงด้านซ้าย ท่านี้จะช่วยให้ release ลมนะคะ ผ่อนคลายเอาลมออกจากช่องท้องของเราด้วยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้น้องแมวก็นอนเหมือนเบลล่าเลยนะคะ ถือว่าฝึกไปด้วยกันนะคะ เจ้าเหมียว ค่ะ spinal twist ค่ะ เข่าซ้ายนะคะ ไปทางแตะไปทางด้านขวาค่ะ จะช่วยให้กระดูกสันหลังมีการบิดตัวนะคะ ทำให้เราได้คลายลำตัวโดยเฉพาะช่วงหลังนะคะ ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ ลดการปวดบริเวณช่วงเอวแล้วก็สะโพกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ไหล่ของเบลล่าทั้งสองข้างนะคะ แตะไปที่เสื่อ หายใจเข้าค่ะ เอาเท้าขวา ไม่ใช่สิคะ เท้าซ้ายนะคะของเรากลับมากอดไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย ถ้าพวกลายดาวนะคะ หรือว่านอนเนี่ย มันจะไม่ได้เหนื่อยแล้ว มันจะเป็นการคูลดาวน์ยืดเหยียดร่างกายนะคะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆ วางเท้าทั้งสองข้างไป แล้วก็หายใจเข้าค่ะ กอดเข่าทั้งสองข้างของเราไว้อีกครั้ง น้องเหมียวแฮปปี้มากๆค่ะ ผู้ฝึกก็แฮปปี้ไปด้วย ทางบ้านเป็นไงคะ ฝึกไปเป็นไงบ้าง คราวนี้นะคะ เราพยายามนะคะ เอาหน้าผากของเราแตะไปที่เข่านะคะ ไม่ถึงไม่เป็นไร พยายามแค่ให้ release ผ่อนคลายในส่วนของกระดูกสันหลังทั้งแผ่นเลยนะคะ ก็คือแผ่นหลังของเรา หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวให้เราเหมือนเป็นลักษณะเป็นลูกบอลกลมๆ หน้าผากแตะไปที่เข่า หายใจออกค่ะ release เอาศีรษะวางไว้ที่เสื่อ แล้วก็ค่อยๆค่ะ เอาเท้าทั้งสองข้างนะคะ ขาทั้งสองข้างวางแตะไป คราวนี้ release หมดทุกอย่างแล้วนะคะ นอนไปพร้อมกันกับน้องเหมียวในท่าชวาสนะโพส relax ทุกอย่างของร่างกายนะคะ มาค่ะน้องเหมียว มานอนด้วยกันค่ะ มานอนด้วยกันเลย พักท่านี้สักครู่ค่ะ ให้เรา release ผ่อนคลายทุกอย่างนอนแบบสบายๆนะคะ แม้กระทั่งใบหน้าของเรานะคะ ไม่ขมวดคิ้วนะคะ release ไปทุกอย่างพักแบบจริงจังเลยนะคะ ท่านี้จะได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อเรา release ทุกอย่างค่ะ
แมวโยคะค่ะ Can I take photo? Can I take photo?
Yeah, yeah. I cannot like let him like go away from here.
Yeah. Meow, meow, meow. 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 So beautiful.
It's yoga cat.
Yeah.
Yeah,
<laughs>
I, I just put the content yoga cat.
Yeah.
Yeah.
<laughs>
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ฝึกด้วยกันจนจบ แล้วก็พร้อมน้องเหมียวนะคะ ขอบคุณเจ้าเหมียวด้วย เจอกัน อี พี หน้าค่ะ